เมื่อปีที่แล้วเว้ยทุกคนตอนนั้นเนี่ยผมได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เนี่ยให้กับน้องๆได้เข้ามาเล่นกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมประกาศไปว่า ผมจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้เล่นเป็นระยะเวลา 1 เดือนนั่นเอง ซึ่งก็มีน้องๆนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะทำแอนิเมชันให้ดูอ่ะอันนี้สมมติว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ผมนะนี่อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ผมเว้ยมันก็จะมีน้องคนหนึ่งนี่เด็กๆเด็กๆทั่วไป พี่ฮะพี่ฮะผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับ คือผมอยากเล่นนะครับพี่ ผมก็เลยบอกกับน้องเขาไปว่าอ๋อน้องน้องอยากจะเล่นใช่ไหมอ่ะน้องอยากเล่นน้องก็เล่นได้นะ แต่ต้องใช้ ID แท้เท่านั้นน่ะ ได้ครับพี่ได้ไอ้น้องคนนี้มันก็เข้ามาแบบเล่นในเซิร์ฟเวอร์ คือเด็กทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือว่าจะเข้ามาเล่นทั่วไปนะครับ แต่ว่าอ่ะแล้วเด็กขี้กระปวกครับผม ซึ่งไอเด็กขี้กระปวกเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ นี่เด็กขี้กระปวกมาแล้ว นี่นี่เด็กขี้กระปวก นี่ติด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  พี่ฮะพี่ฮะผมขอเล่นด้วยได้ไหมฮะ โอ้น้องเล่นได้สิแต่น้องต้องใช้ ID แท้เท่านั้นนะ ได้ครับพี่ คือมันจะเป็นแบบว่าเด็กประมาณเด็กขี้กระปวก แบบคือกูเท่อะเข้าใจว่าไอ้พวกเด็กขี้กระปวกก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไปทุกคน แล้วหลังจากนั้นมันก็จะใช้นี่ไปลง mod โง่ๆ mod โปร mod hack แล้วก็แบบกูเนี่ย anonymous <laughs> กูเนี่ยแฮกเกอร์เข้าใจว่ามันก็จะมีไอ้เด็กพวกแบบ อุ๊ยกูแฮกเกอร์กู hack เซิร์ฟพี่เวฟได้กูแม่งสุดยอด อะไรแบบนี้มันก็จะมีไอ้พวกเด็กขี้กระปวกอย่างเงี้ยเยอะมากเว้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ลงระบบกันที่เต็มที่ จนมาวันนี้ฮะล่าสุดผมได้ประกาศไปใน Facebook แล้วว่าวันที่ 15 เนาะแล้วก็เวลา 5โมงเย็นเนี่ยผมจะทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นเซิร์ฟที่ผมเปิดจริงจังเปิดนานๆเลยนะครับผมอย่างต่ำคือ 3 เดือนมีแน่ๆ แล้วก็จะเป็นในฝั่งของชุมชนของช่อง ใช่ชุมชนของช่องเนี่ย PVF ก็ประกาศไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงจะบ่าย2แล้วผมจะประกาศเปิดเนี่ยก็คือนี่ 17 นาฬิกา ซึ่งก็มีน้องๆให้ความสนใจมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ถามว่าจะทำอะไร ใช่ครับ ตามชื่อคลิปวิดีโอเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอาระบบ AI มาตรวจจับไอ้พวกใช้ hack ใช้ X-ray ในเซิร์ฟเวอร์เราเว้ย <laughs> ระบบตรวจจับ hack X-ray ใครก็ตามที่มันมาใช้ X-ray ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย ผมก็จะแบนมันทิ้ง ใช่ครับ เซิร์ฟเวอร์ผมใครที่อยากจะเล่นเนี่ย ตอนนี้สามารถเล่นได้แล้ว สามารถเข้าได้เฉพาะMinecraft ชาวบ้านเท่านั้น ส่วนมือถือต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีแผนว่าอยากจะทำมือถือเนาะ เพราะว่าน้องๆที่เล่นในมือถือก็อาจจะเล่นได้ไม่นาน เนื่องจากว่ามันไม่คุ้มต่อการทำอะเอาง่ายๆ หลายคนก็แบบเล่นในมือถือมันเล่นได้ไม่นานเพราะว่ามันต้องชาร์จถูกปะล่ะ ซึ่งผมก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำระบบนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะรอให้เซิร์ฟเวอร์เปิดและรอให้มันมีเด็กเนี่ยเข้ามาเล่น คือระบบ AI เป็นยังไง คือว่าเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่ามันมีเด็กน้อยคนหนึ่งไอ้พวกเด็กขี้กระปวกทั้งหลายอ่ะมันเข้ามาในเซิร์ฟเราแล้วมันก็มาแบบเปิดแบบ X-ray แล้วมันไปขุดเว้ยระบบ AI จะตรวจจับแล้วก็จะขึ้นข้อมูลให้เราว่าคนนี้มีโอกาสที่จะใช้ X-ray แล้วเราก็จะวาร์ปไปดูมันแล้วเราก็ลองเช็คดูซิว่ามัน X-ray จริงหรือเปล่าผมว่ายังไงไอ้พวกเด็กขี้กระปวกพวกนี้มันต้องเข้ามาในเซิร์ฟผมแน่เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดครับไป let's go กูจะจับไอ้พวกเด็กขี้กระปวกให้ได้ สวัสดีน้องม่อนวันนี้เฮ้ยม่อนมึงเห็นอะไรมันแจ้งเตือนไหม
เฮ้ย ไอ้นี่มันโกง
มันโกงไงม่อนอ่านดิอ่านดิ
มันบอกว่าไอ้สองตัวเนี่ย
เออ
มันกำลังใช้เอ็กซเรย์หรือเปล่า
<laughs> และนี่ก็คือระบบ
ไอ้น้อง
AI ในการตรวจจับไอ้พวกชอบใช้ X-ray ในเซิร์ฟเวอร์ไว้ทุกคนที่ผมพูดไปต้นคลิปก็น้องเห็นว่าเซิร์ฟระบบเซิร์ฟพี่ดีป่ะ
เฮ้ยโคตรดีอ่ะ
เออ
ระบบใหม่ไอ้น้อง
เราไปดูไหมลองไปดูไหม
อ่ะได้พี่ได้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 
มึงทับ VAN อ่ะ ISH อ่ะ
ทับ VAN อ๋อโอเค
แล้วมึงก็ game mode 3
เกมหมดสามอันนี้มันคืออะไรหายตัวเหรอ
เออ 3เออ หายตัวไอ้เชี่ยนี่มันเอ็กเรย์มาหาไอ้นี่เนี่ยหรือไอ้ทีวีอ่ะ มันเอ็กเรย์หาไอ้
ไหนไหนไหน
netherite ไอ้บอน
เฮ้ยผมดูไอ้อีกคนนึงอยู่อีกคนนึงแม่งเอ็กเลหาเพชรแบบขุดเพชรยับเลย
<laughs> เฮ้ยมันเอ็กเรย์อ่ะทุกคนคือระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยของผมบอกเลยว่าที่ผมบอกผมเอา AI มาตรวจสอบเห็นไหมคือถ้าเกิดว่ามันมีใครที่ระบบมันคิดว่าใช้เอ็กเรย์เนี่ยมันก็จะแจ้งเรามาเลยเว้ยเดี๋ยวนะไอเดี๋ยวเฮ้ยมอนกูกำลังจะตรวจสอบมันนะมึงคิดว่ามึงหาคนไหนปะ
เอาพี่ ผมไปหาไอ้ตัวที่ชื่อไปครับแบบไปครับอ่ะ
ไปครับเหรอดูดิอ๋อไอ้เหี้ยนี่
นี่
มึงว่ามันจะเจอ
คือแบบว่าทุกที่ที่มันขุดอ่ะมันเหมือนแบบมันรู้ว่าตรงนั้นอ่ะมันมีแร่เว้ยเดี๋ยวพี่ดูดิ
diamond ไหม ใช่เหรอดูดิ
เดี๋ยวพี่ดูพี่ดูพี่ดู
มึงว่ามันจะเจออะไร
ผมว่ามันเจอเพชรเพราะเมื่อกี้มันขุดเจอเพชรรอบนี้มันไม่รู้มันจะขุดเจอเพชรไหม
ใช่เหรอ อ๋อมึงรอดูนะเอ้ยมันขุดเอ้ยเจอ <laughs> บอลไอ้หมอนี่มันเอ็กเรย์บอล
นี่ไง ที่พี่เกลียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเอ็กเรย์บอลมันเอ็กเรย์ว่ะไอ้เหี้ย
น้อง
อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ผมเปิดทดสอบระบบอยู่เนาะผมให้น้องๆเนี่ยใช้เอ็กเรย์ได้จนถึงเที่ยงคืนซึ่งตอนนี้เวลามันยังไม่หมดเอ้ยทำอะไรวะฆ่า
เอ้า พี่มันใช้เอ็กเลยได้เหรอ
ให้ใช้แค่ถึงตอนเที่ยงคืนไง
อ๋อโอเคผม
อีกแค่2 ชั่วโมงก็คือจะไม่ให้ใช้ใครใช้โดนแบนเฮ้ยมันออกเกมมาเลยบอลไอ้บอลมึงวิ่ง
ก็ เมื่อกี้ผมก็ไปยิงมัน เมื่อกี้ผมไปยิงมันเล่นอยู่อะ
เฮ้ยเราไปแก้ไอทีวีไหมไอทีวี
เออได้
ไอ้เหี้ยนี่เอ็กเรย์บอลมันเอ็กเรย์บอล
ไอตัวนี้ ไอ้นี่หน้ามันเอ้ยมันอยู่บ้านมันอะ
ไอ้นี่ทุบมึงเอาลาวาลาดมาดิบอลมึงมันทำมึงนี่ตอนที่กูทำเซิร์ฟเวอร์มึงมันทำมึงไง
เอามาล่าได้เหรอพี่ อ่าเอาเว้ยไอ้นาง
ละฆ่าแม่งเลย นั่นแหละวอนสวยวอนสวย
โดนโดนเอ้ยโดนปลาต้อมโอบด้วย
สวยวอน วอนเฮ้ยวอนมันหนีวอนมันฉลาดวอน
เฮ้ย
มันฉลาดไอ้วอนเอาดิไอ้เหี้ยนี่เอ็กเล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เอ็กเล ไอ้เนี่ยโอ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยนี่เอ็กเล
ที่นี่ต้องโดนนี่
มึงเอามันหนักๆดิไอ้เนี่ยไอ้เด็กน้อย
ได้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 
เฮ้ยมอน
<chuckles> นี่แหละหนักจริง
มันก็ไม่ขยับดิมอน ยากตรงไหนวะ
เหรอเอ้ยมันออกเซิร์ฟเลยมันออกเซิร์ฟเลย
เฮ้ยมันดีมอนมันไปแล้วไม่มอน
มันเกรียนมันเกรียน
เอาไปมา
<chuckles>
เฮ้ย มอนไปไหนมอน
เอ้ยมันหนีอ่ะ
เฮ้ยมอน
<chuckles> งั้นวาเดนฝากด้วยบ้านแล้วกัน
ไอเด็กน้อย เฮ้ยมันหนีมาข้างหลังมอนมันหนีมาข้างหลังมา
เดี๋ยวข้างหลังไหนวะพี่อ๋อตรงนี้เออไม่ใช่
เออนี่ เฮ้ย แม่งวิ่งตามมาแล้วมอน
ไอ้นี่พี่
มันวิ่งตามมาแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มอนเอาไอ้เหี้ยนี่กูเอาไอ้เหี้ยมันหนีไปแล้วมอนมันหนี
วิ่งโคตรไวอะวิ่งโคตรไวอะ
มอนมันหนีไปแล้ว
น้อง <chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ
ไวเกิน้
ยกูว่านะนี่มอนพี่ไปมึงมองเห็นตัวกูปะ
ว่ะ ผมเห็น
เออมองนี่
อ่ะ
นี่ระบบเซิร์ฟพี่เว้ยพี่ไม่อยากจะ ไอ้เชี่ยมันบอกอะไรอะ
บอกว่ายุงกัด
ยุงกัด มึงทับคิวมันนี่
<chuckles> ไอ้นี่หลายรอบแล้วไปเลยน้อง
ดูมันจะมาโผล่ตรงนี้ ตายแล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ไอมอนดูเลยว่าเซิร์ฟเวอร์เรามันเป็นยังไงนี่มึงคือผมต้องบอกก่อนนะว่าใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้
น้องพี่
IP อยู่ด้านล่างแต่ก่อนที่คุณจะเข้ามาเล่นกูบอกเลยมึงต้องเข้ามาอ่านกฎของเซิร์ฟไอมอนนี่
อ่ะ เฮ้ย ไหนผมขออ่านหน่อย
มึงเอาเมาส์ไปชี้ตรงหัวกู
เฮ้ย ทำไมผมมีคำถามอย่างหนึ่งทำไมกดเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นอะไรโกงๆทำไมไม่เอาไว้หัวพี่เฟรมวะ
<laughs> ไม่ไอ้นี่กฎกระจอก
อ๋ออันนี้กดกระจอก
อันนี้กฎกระจอกกฎกระจอก
โอเคไหน
อ่านมึงอ่านกฎเซิร์ฟดิอ่านกฎเซิร์ฟดิ
เซิร์ฟเวอร์โปรหรือ mod โกงเอ็กเลผิดกฎเซิร์ฟเวอร์ทำได้ทุกอย่างยกเว้นตกปลา auto ไม่อนุญาตใช้คำหยาบด่าถึงพ่อถึงแม่
เออ
ไม่อนุญาตให้พูดเรื่องการเมืองศาสนาในเซิร์ฟ ไม่อนุญาตให้โปรโมทเซิร์ฟอื่น
ไม่ไอ้พูดเรื่องการเมืองกับศาสนาเนี่ยกูมากันมึง
<laughs> อันนี้คือเอาประกันไม่ได้เอาประกันคนอื่นใช่ไหมไม่ได้เอาประกันเด็ก
เอากันมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเนี่ยต้องพูดมากเลยไม่อนุญาตให้โปรโมทเซิร์ฟเวอร์คนอื่นต้องมาจ้างกูเท่านั้นเว้ยมึงห้ามโปรโมทในเซิร์ฟกู
อ่า อ่า
คุณไม่สามารถซื้อขายเป็นเงินจริงได้เอ้ยคุณสามารถซื้อขายเป็นเงินจริงได้แต่ถ้าหากโดนเกลียนนะไม่รับผิดชอบ
อ่ะก็คือโดนเกมก็เรื่องมึง
แล้วก็หากเจอ bug ต่างๆเราไม่แจ้งเนี่ยถือว่ามีความผิดแต่ถ้าแจ้งเนี่ยคุณจะมีรางวัล นี่
อ่า
แล้วมึงอ่านตัวสีแดงนะ
บทลงโทษ
ไอ้มึงปิดดิไอ้เหี้ยไม่สะท้อนเนี่ยอุ้ยเหี้ยเนี่ยทำ
เนี่ยเหรอ
YouTube โคตรโง่เลย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
บทลงโทษของกฎแต่ละข้อขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกูเองไว้มอน
บทลง
เซิร์ฟเวอร์นี้นะ
ก็คือพี่จะพูดว่ากูคือกฎ
ใช่กูกดสมมุติว่านมึงอ่ะมาเติมเซิร์ฟกู 5,000 แล้วมึงไปทุบบล็อกหญ้า1บล็อกปุ๊บแล้วกูไม่ชอบอ่ะกูอยากให้มึงผิดมึงก็ต้องผิดกูก็จะแบน
อ่ะ อ่ะ
อันนี้คือกฎเซิร์ฟครับเอาไว้ทำไมเอาไว้ตอกหน้าไอ้พวกที่เด็กเกรียนอ่ะไอ้พวกเด็กเขี้ยวปวกทั้งหลายไปมันชอบเถียงเอ้ยมันมีคนเอ็กเลย์อ่ะมอน ไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยเห็นละไอ้นี่อีกแล้วเหรอไอ้ตัวนี้ตัวโกงเลยอ่ะ
ไอ้หมอ เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่กูเจม3ไปดูนี่ไอ้หมอนี่ไปไอ้มอนมันขุดอยู่มอน
ไอ้ตัวนี้ ตัวเกรียนเลยตัวเกรียนเลย
เฮ้ยมันจะเจอในมอนว่ามึงไอ้ มอนอ๋อ ไอ้วันมันหนีแล้ววัน
เฮ้ยมันหนีมันหนีว่ะมันหนีว่ะ
มันหนีมาวัน มันหนีแล้ว เฮ้ยมันทำอะไรวันเซิร์ฟเวอร์ดีนะคือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คุณโดนแกล้งคุณก็จะไม่มีสิทธิ์เถียงเว้ยคือเซิร์ฟเวอร์นี้ผมจะทำยังไงกับคุณก็ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเซิร์ฟเวอร์แล้วนี่หว่าเซิร์ฟเวอร์แบบพวกคอมมิวนิสต์นี่หว่า เหี้ย
<laughs> คือเด็กขี้กระปวกมันเยอะมึงเข้าใจป่ะ
อ่ะ
เด็กแบบอยากเป็นแฮกเกอร์อยากเป็นแบบ anonymous อะมึงเข้าใจป่ะ
<chuckles> อยากเป็นราชาแฮกเกอร์
เด็กมันต้องการแบบกูอยากเป็นแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเด็กมันชอบมันต้องการแบบแฮกเกอร์กูเลยแบบทำกฎขึ้นมาแบบเพื่อปราบมันโดยเฉพาะไอ้เด็กคนเนี้ย เฮ้ยมันมีโล่ว่ะไอ้มอน
เอาเว้ยเอาเว้ย ผมว่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่า เฉาะโล่มันอะแป๊บนึงแป๊บนึงผมเอาขวานเฉาะมันดีกว่า
ใช่มันต้องมี
ก็ พี่ฆ่าอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยมันจะเดี๋ยวมันก็ตายมอนไปเรา น่าจะตายคาตรงนี้แหละเฮ้ยมอนมีคนเอ็กเลแล้ว
ไอ้ครับไอ้ไปไอ้ไปครับตัวเดิมตัวเก่า
ไอ้เหี้ยไอ้หมอนี่
ไอเนี้ยนักเอ็กเรย์เลยนี่นักเอ็กเรย์เลยตัวดีเลยตัวดีเลย
แล้วประเด็นคือแม่ง เนี่ยทุกคนมันจะขึ้นเลยนะว่าคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะใช้โปรก็คือ X-ray นั่นแหละ 92% เว้ยคือผมจะตรวจจับได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาใช้
อ่ะ
X-ray ในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วโดนแบนอย่าร้องแค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาแล้วคุณรับกฎไม่ได้เป็นคนไม่ชอบโดนแกล้งไปหาเซิร์ฟอื่นเล่นครับไม่แนะนำให้เล่นเอ้ยมึงดูดิเห็นป่ะมันเห็น
นี่แหละ
diamond อีกแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยมึงดูดิมันเห็น
เออว่ะ
diamond อีกแล้วไอ้มอน ไอ้เชี่ย
แม่งได้เพชรโคตรเยอะอะ
ไอ้เด็กนี่เด็กขี้กระปัวกว่าทุกคนเดี๋ยวมึงเจอกูคือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนผมจะปิดแล้วก็ใครใช้ X-ray จะโดนแบนในเซิร์ฟเวอร์ครับใช่
อ่ะ
ไปรีวิวเซิร์ฟด้วยไอ้เหี้ยไอ้เด็กขี้กระปัวแม่งชอบ
ได้ครับได้ครับ
hack ว่ะกูเกลียดว่ะ
เดี๋ยววันหลังค่อยมากินเด็กไงนี่ปล่อยเด็กไปก่อน
เซิร์ฟเวอร์นี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อแบบมาโกงเด็กมาแบบ พังบ้านเด็ก
มาโกงเด็ก
ฆ่าเด็กใช่อันนี้เป็นไง
เอามาฆ่าเด็กมาฆ่าเด็ก
กูเปิดเซิร์ฟเพื่อให้คนมาเล่นแล้วกูจะมาฆ่าซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งเปิดไปได้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากด้วยกันนะที่เข้ามารับเวรรับกรรม
ได้ครับ
<laughs> นี่มึงดูนี่ครับนี่ครับผม
เดี๋ยววะ
มี protect แจกฟรีครับเซิร์ฟเวอร์ผม
protect แจก protect 10x10 protect 20x20
คืออย่างงี้ม่อน
ว่า
เซิร์ฟเวอร์พี่อ่ะมันจะเป็นเงิน3รูปแบบเว้ย
อ่า
มันจะมี point อ่ะ point ใช่ไหมมันจะมี point
อ่ะ
นี่ point ที่เติมได้แล้วก็มี money money
เฮ้ย
แล้วก็มี
อ่ะ
coin อ่ะ พี่จะเริ่มจาก point เลย point เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์พี่อ่ะมันจะเป็นแบบว่าเอาไว้สำหรับเติมเงินใครอยากเติมเงินก็จะได้
อ่ะ
point ไป
อ่ะเข้าใจ
point ก็เอาไปซื้ออย่างเช่น protect 100 คูณ100
เด็กแพง
ไปซื้อ key อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ๆอ่ะ
ไปซื้อ key แล้วก็ money หาจากไหนมันจะมีโลก
ขายของ
MMO ที่มันจะมีโซนให้เราไปยืน AFK อ่ะ
มีด้วยเหรอ
คือแบบสมมุติว่ามันจะเป็นโซนอย่างนี้ใช่ไหมมึงเข้าไปยืนปุ๊บ ผ่านไป10วิมึงก็จะได้
อ่ะ
money มา10ซึ่ง money เนี่ยสามารถไปซื้อพวกแบบไอเทม
อ่าเก็ต
3D ได้ของ rare ๆโกงๆในเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วอย่าลืมบอกเซิร์ฟเวอร์นี้แลกของ
ว่า
NPC ไม่ได้นะ
แลกของ NPC แบบ NPC ปกติอะนะ
ไม่ได้ แล้วก็เซิร์ฟนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดปีกก็หาไม่ได้ แล้วก็ปราสาทในนรกก็ไม่เกิด
อ่ะ
หมู่บ้านก็ไม่เกิด ไม่มีอะไรเกิดเลย
ไม่มีอะไรเกิดเลยด้วยว่ะ
<laughs> คือกูอยากจะหาปีกใช่ไหมว่า
อ่ะ
เติมฮะ10 บาท
ลง
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
เหี้ย
เติมครับ อยากได้ก็เติมครับ10 บาทฮะ10 บาท10 บาทหรือ
เนี่ยไปขายมี
สมมุติว่ามึงไม่อยากเติมใช่ไหมว่าไม่อยากเติม นี่
อ่ะ กล่องฟรี
มานี่อันนี้กล่องฟรีครับโอกาสออก 0.5
โอ้โห ยูกาโลก็0.5
<laughs> คือเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยไอเงิน money เนี่ยจะสามารถหาได้ในโซน AFK แต่โซน AFK ไว้มอนประเด็นก็คือว่ามันเป็นโซน
อ่ะ
PVP
อ่ะ
ก็คือว่ามันไม่มีใครให้มึงไปยืนแย่งเขาแน่นอนอ่ะ
อ่ะก็คือมันได้แค่คนเดียวใช่ไหม
แล้วมันก็จะฆ่ากันในวง
โอ้แล้วถ้าเกิดไม่มาตอนดึกอ่ะแบบไม่มีใครเล่นแล้ว
แล้วคุณ ก็ ได้อยาก on ตอนดึกยันเช้าเลยก็ได้
อ่ะ
ซึ่งไอเงิน money เนี่ย ก็จะสามารถไปซื้อพวกของเติมได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีค่าเท่า point
อ่ะ
ก็คือว่าเราแบบเราไม่อยากเติมเราไม่มีตังค์เราก็ไปยืนได้แต่ว่าผมบอกเลยว่าแก๊งเด็กผมเนี่ยในเซิร์ฟเนี่ยก็แบบยืนหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่ยอมให้คุณไปยืนง่ายๆหรอก
ไม่ทำให้คนมายืมด้วยนะ
แล้วก็คอย
อ่ะ
ก็ ขายผัก
ขายผัก
นี่พี่เวฟไปไหนวะจะได้บอก bug เฮ้ย bug เหี้ยวะกูรีวิวเซิร์ฟอยู่ไอ้เหี้ยช่างมึง <laughs> คอยหาจากนี่ทำฟาร์ม
บักจริงบอก อ่ะ ขายผัก
ส่วนนี้เอาไว้ทำ quest แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีให้แลก
อ่ะ
งบเซิร์ฟยังไม่มี
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเงินซื้อไม่มี
แล้วพี่เวฟครับแล้วโลก MMO ไปทางไหนล่ะครับมึงมานี่
นะนะนะ
นี่มึงคลิกตรงวับแล้วเป็นที่หินลาวาแล้วมึงอ่านอันสุดท้าย
ไอ้กดบัฟเนี่ยนะ โลกนรก โลกมอนเตอร์ เออ
ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการเซิร์ฟยังไม่มีงบ
กู
<laughs>
กูพี่รู้ว่าผมกดแทบตายเชื่อไหมไม่ไปวะ
อ๋อเซิร์ฟยังไม่มีงบครับตอนนี้ <laughs> เรียกอะไรเงินอยู่
โอ้
<laughs> นี่ coin ก็สามารถไปซื้อ protect ไง protect ฟรีอะ protect ฟรี แล้วก็ไปซื้อบล็อกได้บล็อกก็มีขายแค่นี้ก็คือ
อ่ะ
coin ส่วนมากก็จะเอาไว้แบบนี้แหละแล้วที่เหลือก็น่าจะเอาไปซื้อพวก
ไม่ใช่คือบล็อก
เฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเข้ามาทีหลัง
อ่ะ
ในงานครับนี่เซิร์ฟนี้ผมนั่งทำคนเดียวนะ นั่งทำคนเดียวประมาณ3คน
เชี่ย คืออะไรนะคนเดียวสามคน
ก็นั่งทำคนเดียว3คนไง
คนเดียวก็คนเดียวดิพี่มันคนเดียวสามคนเนี่ย
ก็กูนั่งทำคนเดียว3คนน่ะ
เชี่ยเหรอวะ
แต่กูไปดูไอ้เหี้ยนี้นะมันเป็นอะไรวะเฮ้ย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 
คนไหนคนไหนไอ้บอมมันนะ
ไอ้นี่เอ็กเรย์ว่ะ ไอ้นี่เอ็กเรย์มันเอ็กเรย์ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่เลิกว่ะ
ไอ้เนี่ยนะเนี่ยโอ้
มันไม่เลิกเอามันไม่เลิกว่ะม่อนมันมองคือมันมองไม่เห็นเรานะทุกคน มันไม่เลิก
อ่ะ เขาหาตัวอยู่
ไอ้มอนมันปิดบล็อกกูไอ้มอน
มันไม่ได้ปิดบล็อกผมไม่ได้ปิดบล็อกผม
มันไม่เห็นกูไม่เห็นกู
ไอ้น้องเอ็งต้องเจอพ่อเอาตัวอะไรแบบบึ้มๆให้มันดิ
ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ไม่เลิกเอ็กเลย์เหรอไอ้หมอนี่ฮะระบบตรวจสอบมึงมาแล้วนะไอ้หมอนี่มึงไม่เลิกเอ็กเลย์เหรอไอ้หมอนี่
มา ตัวนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้น่าจะโหดเอ้ยตอนนี้ปิดด้วยว่ะเอ้ยไม่ปิดว่ะ
แล้วดึงมันไปสักที่ไหม
ได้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 
บล็อกหายเอง <laughs> บล็อกไม่ได้หายเองบล็อกปิดเองด้วยบล็อกไม่ได้หายเอง
บล็อกหายได้ไงอ่ะ
เว้ยขุดเว้ย มึงเอ็กเลย์เหรอมึงเอ็กเลย์ในเซิร์ฟกูเหรอฮะ
เอาตัวอะไรดีที่มันโหดพี่ว่า
หมู
โหด
หมูหมู
เอาหมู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 
หมูหมูเอามาดิเอามาดิเอาเล่นมาดิไอหมอนี่เอ็กเรย์ว่ะ ไอหมอนี่เอ็กเรย์ว่ะอะเอาไปกูจัดให้
เนี่ย ไปไปไอ้โรคจิตถือขวานไอ้โรคจิตถือขวาน
ไอหมอนี่มันเอ็กเรย์ว่ะมันต้องดูไอเด็กเคี้ยวปวกว่ะ
เล่นมาไอ้น้อง
ไอ้เด็กเคี้ยวปวกอยากเป็น
เล่นมาไอ้น้อง
anonymous ว่ะทุกคน
<chuckles> เป็น Anonymous โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยอยากเป็นแบบคือกูเท่กูเป็น anonymous อ่ะ
อย่าเป็นราชาแฮกเกอร์เหรอ
เอามาดิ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 เอ้ย
เอาเลยเอาเลย
<laughs> บอกแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะผมบอกเลยถ้าดูคลิปนี้แล้วเข้ามาเล่นแล้วมือเอ็กเลกูแบนกูไม่สนเดี๋ยวกูแบนอย่างเดียว
อ่ะ
เอาไปนั่นแหละตาย
อ้าว เหี้ย โดน NPC ฆ่า
เอ้ยกูอยากไปดูบ้านมันไป
ไป
กูอยากไปดูบ้านในทีวีอ่ะมอนมึงทีวีมากูดิ
ได้ดิพี่ ไหนทีวี
มอนมึงทีวีมากู
อุ้ยเขากำลังสร้างบ้านกับเพื่อนเขาอยู่ปะ
มึง เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาอ่ะมึงว่ามันใช้เวลาวางนานปะ
ผมว่าผมช่วยคุณหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงก็แกล้งเด็กกูเกิน <laughs> ไม่มอนมึงต้องแกล้งแบบนี้มอนมึงแม่งเลเวลต่ำ
ไหนไหนไหน
นี่
โอ้โหมึงเวยดิดอโอ้โห
อ่ะวางใหม่ วาง
ไอ้โคตรเหี้ยเลย โอ้โห
ไอ้เหี้ยวางใหม่
กูแกล้งมันเกิน
วางใหม่วางใหม่เอาโทษฐานนั่นแหละสวยงาม
ไอ้ยังไม่เลย
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เราใครที่อยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับผมเดี๋ยวระบบในอนาคตก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์เข้ามาซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ยังไม่มีงบประมาณไปซื้อโมเดลมาใส่นะครับก็
ครับผม
รอไปประมาณนักอาทิตย์หนึ่ง
ทำไมพี่ไม่ใช้เป็นหัววะ
อะไรนะ
เป็นหัว
หัวอะไรวะ
แบบหัวโง่ๆอ่ะ
อะไรคือหัวเอามาทำไม
หัวคนโง่ๆไงแบบเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยใช้หัวคน
โอ้ยเหี้ยดูโง่เกิน
โง่ๆ <laughs>
แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เอ้ยเซิร์ฟเวอร์เนี้ยกูบอกเลยว่าตอนกูเปิดอ่ะมันไม่มีระบบเติมเงิน auto ด้วยตอนที่กูเปิดช่วงปีที่แล้วอ่ะ
อ่ะ
รอบนี้มีเติมเงิน auto แล้ว
เฮ้
คุณสามารถเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เราได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถรับกับกฎพวกนี้ได้อันนี้อ่านเลยนะครับข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นี้สร้างมาเพื่อทำคอนเทนต์เท่านั้นทางเซิร์ฟเวอร์จะมีโลกสร้างบ้านแค่โลกเดียวสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านปราสาทต่างๆไม่เกิดทั้งหมดคุณสามารถสร้างฟาร์มใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ แต่วงจรน่ะห้ามใหญ่จนเกินไปเราอาจจะลบของคุณออกขนาดของวงจรจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผมเท่านั้นก็คือถ้าเกิดว่ามึงวาง redstone อันเดียวแล้วกูคิดว่ามัน มันใหญ่ก็คือใหญ่เข้าใจปะไม่คือผมอยากจะทำเซิร์ฟออกมาให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ระบอบคอมมิวนิสต์ป่ะมอน
เผด็จการ อ่า
คอมมิวนิสต์ป่ะเขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์ป่ะ
เรียกว่าเผด็จการก็ได้
อ๋อเผด็จการคือที่ผมทำมาเป็นเผด็จการเว้ยทุกคนเนื่องจากว่ามันมีเด็กชอบเถียงไม่เห็นมีกฎเขียนเลย
เออระบบเผด็จการ
ทำไมแบนน่ะคือไอ้พวกที่มันใช้ hack อ่ะมันก็จะแบบทำไมแบนน่ะแบนผมทำไมครับพี่
เฮ้ยพี่เด็กมันบอกแล้วดินหายไปไหนอะ
บอกมันไปเลยวางใหม่
<chuckles> โคตรเหี้ยเลย
วางใหม่ครับ
ฟังใหม่
วางใหม่ครับวางใหม่ครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้เวลามีกิจกรรมอะไรผมก็จะอัดวิดีโออย่างเช่นเกรียนคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเคยไปทำในเซิร์ฟอื่นแล้วนะครับกูโดนเด็กเซิร์ฟอื่นด่าว่ามาแกล้งมันทำไม
<chuckles> โคตรเหี้ยเลย
กูก็เลยทำเซิร์ฟที่เอาไว้สำหรับแกล้งโดยเฉพาะให้ไอ้พวกโรคจิตที่ชอบโดนแกล้งมาเล่นในเซิร์ฟกูเองใช่ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีเด็กสนับสนุนหรือว่าเล่นเยอะเกินพอผมก็จะเปิดให้มือถือเขามาเล่นได้นะครับโอเค นี่เห็นไหมเต็ม 10ให้เซิร์ฟพี่เท่าไหร่สร้างบ้าน
ครับ คือ
PVP แย่งกันยึดที่ AFK นี่เป็นไง
ถ้าเกิดมันมีระบบไมค์ผมให้10เลยนะน่ะ
ระบบเลยนะ
ระบบไมค์อะแบบด่าเด็กอะ
อ๋อระบบไมค์ มันจะตลาดนัดเลยนะ
เออ
อ่ะโชงเจงโชงเจงโชงเจง
<chuckles> <chuckles> คือแบบ ด่าเด็กมันๆอ่ะ
เออไม่อันนี้ด่าได้แต่ว่าเราต้องห้ามเอ้ยมึงดูดิมันใช้เอ็กเรย์แล้วทุกคนดูดิระบบแจ้งเตือนเฮ้ยเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยเอ้ยมอน
อืม ไปครับ
มึงมี hack ปะ
ไม่มีอ่ะ
มึงไปลง hack ให้กูหน่อยได้ไหม
ตอนนี้เหรอ
เออ
อ่าได้
โอเคครับไปเดี๋ยวเรารอพี่ม่อนเขาลง hack โชว์ก่อน และงานนี้เราก็คือจะมา test ระบบ hack อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ผมแล้วคุณโดนแบนย้ำว่าโดนแบนนะครับหลักเกณฑ์ในการแบนก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้
ครับผม
X-ray ผมจะเตือนคุณรอบแรกและถ้ารอบ2คุณยังใช้อยู่คุณจะโดนแบนถาวรครับอยากปลดแบนเนาะเติมเงินครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้โปรอย่างเช่นอ่ะมอน
เหี้ยเหี้ยเลย ไปครับ
อ่ะคุณปลด OP ไปแล้วอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมึงเกมหมดปะเนี่ย
เออผมเกมโหมดอยู่ไอยพี่เกมโหมดศูนย์ให้หน่อยดิ
อ่ะเกมหมดสุดแล้ว ลองดิมึงจะโดนเตะป่ะวะขอต่อรัวๆต่อตรงไม่ได้เหรอวะ
ต่อตรงไม่ได้เดมันหมดต่อตรงมันต้องในมือถือป่ะอันนี้มันต่อไม่ได้ดิ
ใช่
เออมันต่อตรงได้ที่ไหนล่ะมันต่อตรงต้องต่อมือถือ
เอ้ยทำไมระบบกัน macro กูไม่ติดวะ <laughs> ทำไมระบบกัน
ไม่รู้ ตีรัวๆก็ไม่เป็นไรนะ
macro มันไม่ติดเดี๋ยวมึงอยู่นี่ดิเอาดินเพิ่มไปก่อนเอาดินเพิ่ม
โอเคโอเคโอเคได้ครับ
เฮ้ยถ้า macro มันน่าจะไม่นี่หรอกมั้ง
มาโคน่าจะไม่โดนป่ะ
macro น่าจะไม่โดนเพราะว่ามันจะมีเด็กบางคนน่ะแค่ผมต่อบล็อกเร็วแต่ทำไมผมโดนเตะโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ครับอะไรอย่างเงี้ยนี่
อ่ะ
อันนี้คือม่อนใช้ macro นะมันไม่เตะ
ใช่
มันไม่เตะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ hack หรือ mod ที่มันช่วยต่อ มึงโดนเตะแน่นอนนี่อันนี้ test เลยคืออันนี้ไม่โดนแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นแบบอะไรนะ
อ่ะ
ต่อบล็อกรัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะโดนเตะจากเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดน2ครั้งก็โดนแบนถาวรเหมือนกันนะครับน้องม่อนต่อเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สงสัยมาโคนมันน่าจะละเว้นไว้อะ
ใช่มาโคน่าจะเว้นไว้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ละเว้นว่ะม่อน
ใช่เหรอ
ถ้าเร็วเกินไปก็ไม่ได้เนี่ยมันขึ้นว่ามึงกำลังใช้ hack เว้ย
เฮ้ยเหี้ยกูโดนแบนกูโดนแบนกูโดนแบน
<laughs>